สำหรับกิจการที่ต้องมีการบันทึก serial หรือว่าเลขประจำตัวของสินค้าแต่ละตัวนะคะ เพื่อเก็บประวัติของการซ่อมหรือว่าประวัติลูกค้านะคะ ที่ซื้อไปและการรับประกันต่างๆนะคะ ก็ต้องมีการบันทึก serial นะคะ หรือว่าลงทะเบียนนะคะ เวลาซื้อสินค้าเข้ามาด้วยนะคะ วิธีการก็คือไปที่เมนูซื้อซื้อสินค้า ซื้อสินค้านะคะ เลือกคลังที่ต้องการซื้อสินค้าเข้ามานะคะ เช่น ถ้าเราต้องการซื้อสินค้าเข้ามาในคลังหลักนะคะ ก็เลือกคลังหลักแล้วแล้วคลิกโอเคนะคะ หลังจากนั้นกดเพิ่มนะคะ เลือกรหัสผู้จำหน่ายนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกรหัสรายการนะคะ หรือว่าใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดยิงรหัสรายการเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วเลือกสินค้าที่จะทำการบันทึก serial นะคะ แล้วก็ทำการซื้อเข้ามาในร้านนะคะ เช่นสินค้าประเภทมือถือนะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่ต้องมีการบันทึก serial นะคะ อาจจะเป็นสินค้าจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่าอื่นๆนะคะ คลิกโอเคขึ้นมานะคะ ก็จะปรากฏราคาขายนะคะ ให้ใส่จำนวนที่ซื้อเข้ามานะคะ เช่นซื้อเข้ามาสามเครื่องนะคะ ราคาทุนต่อเครื่องนะคะ มีส่วนลดไหมนะคะ Enter ให้ขึ้นรวมเงินนะคะ หากมี record เกินนะคะ ให้กดลูกศรขึ้นที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ต้องดูวิธีการว่าซื้อเป็นแบบเงินสด หรือว่าซื้อแบบเป็นเงินเชื่อนะคะ ตามคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยได้อธิบายเกี่ยวกับการซื้อเงินสดหรือเงินเชื่อนะคะ สมมติว่าอันนี้เราจะซื้อในรูปแบบของเงินสดนะคะ อย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าตรงนี้เป็นราคาไม่คิดแวตราคารวมแวตหรือราคาแยกแวตนะคะ ก่อนที่จะทำการซื้อสินค้านะคะ สมมุติว่าบิลนี้จะเป็นการซื้อแบบเงินสดนะคะ ใส่เงินสดนะคะ Enter ให้ขึ้นค้างชำระเป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกนะคะ ต่อไปนะคะมาทำการลงทะเบียนนะคะ ก็คือ โนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ สามเครื่องนะคะ ก็จะมี serial สามตัวด้วยกันนะคะ วิธีการกำหนดก็คือไปที่เมนูหน้าที่พิเศษนะคะ บันทึกสินค้ามี serial นะคะ ใส่ทะเบียนสินค้านะคะ อันนี้เป็นทะเบียนสมมุตินะคะ เช่นนะคะ เครื่องแรกเป็นนะคะ พอใส่ทะเบียนสินค้าเครื่องแรกเสร็จ Enter นะคะ ให้ขึ้นเป็นเลขทะเบียนสินค้าขึ้นมา แล้วใส่เครื่องที่สองนะคะ นะคะ แล้วใส่เครื่องที่สามถัดไปนะคะ บันทึกให้เท่ากับจำนวนของ สินค้านะคะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดไปนะคะ เราสามารถดูการบันทึก serial ได้นะคะ โดยเข้าไปที่เมนู สินค้านะคะ จัดการสต็อกนะคะ จะมีทะเบียนสินค้านะคะ ลงทะเบียนสินค้านะคะ ซึ่งทางฟอร์มนี้ก็สามารถบันทึกทะเบียนของสินค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มี เกี่ยวกับเอกสารซื้อนะคะ โชว์แสดงขึ้นมานะคะ หากมาเลือกในฟอร์มนี้นะคะ อาจจะเป็นการบันทึก serial ที่ เป็นของในอดีตก่อนที่มาใช้ระบบนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะจำเอกสารซื้อได้นะคะ ก็สามารถมาลงทะเบียนในฟอร์มนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สินค้าเมื่อสักครู่นะคะ เวลาดูว่าเรามี serial ของสินค้าตัวนี้อะไรบ้างนะคะ ไปดูที่แท็บ แยกตามประเภทสินค้านะคะ เลือกประเภทสินค้าขึ้นมานะคะ เมื่อสักครู่ก็คือประเภทมือถือนั่นเองนะคะ คลิกโอเคนะคะ ก็จะมีเลขทะเบียนของสินค้าปรากฏขึ้นมานะคะ ตรง serial no นะคะ ตะกี้เราบันทึกเข้าไป สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ทางด้านของ serial นะคะ มี แสดงทั้งหมดยังไม่ขายหรือว่าขายแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เป็นการซื้อเข้ามาที่ยังไม่ได้ขายนะคะ ก็จะอยู่ใน ประเภทของยังไม่ได้ขายนะคะ ตรงนี้หากจะดูแยกตามสินค้านะสามารถที่จะเลือกสินค้าขึ้นมาได้ เช่นจะดูโนเกียนะคะ ก็มาดูคลิกเลือกโนเกียขึ้นมาก็จะมาแสดงหมายเลขสินค้าทางด้านซ้ายมือนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม หรือว่าบันทึก serial ในฟอร์มนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยการไปคลิกที่ปุ่มเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ก่อนที่คลิกที่ปุ่มเพิ่มนะคะ อย่าลืมเลือกประเภทสินค้าก่อนนะคะ เช่นเราจะบันทึก Oppo เอ็น วัน mini นะคะ คลิกโอเคขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดปุ่มเพิ่มนะคะ จะมี serial นะคะ รันมาให้อัตโนมัติก่อนในครั้งแรกนะคะ เราก็ทำการบันทึก serial ที่เป็นของเราจริงๆเข้าไปได้เลยนะคะ สถานะปล่อยให้เป็นยังไม่ขายนะคะ เวลาขาย อ่า เวลาขายไปแล้วเนี่ย จะไปทำการขายที่เมนูขายสินค้านะคะ อ่า เอกสารตอนขายเนี่ยก็จะมาลิงก์ที่ตรงลงทะเบียนอัตโนมัตินะคะ ก็จะขึ้นชื่อของเอกสารขายอัตโนมัติให้เราเลยนะคะ ซึ่งยังไม่ต้องมากำหนดเองในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการบันทึกข้อมูลที่เป็นข้อมูลเก่าก่อนที่จะมาเริ่มใช้ระบบนะคะ สามารถที่จะกำหนดสถานะได้เลยว่าขายออกไปแล้ว ขายให้ใคร รับประกันกี่ปีนะคะ สามารถบันทึกที่ในส่วนของฟอร์มลงทะเบียนหมายเลขสินค้าได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะสามารถที่จะใส่ค่าของแบบนะคะของสินค้าหรือว่าสี สินค้านะคะ ใส่รหัสผู้จำหน่ายได้นะคะ ถ้ามีเลขที่เอกสารอ้างอิงก็สามารถที่จะใส่ในช่องนี้ได้ด้วยนะคะ รหัสลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ในกรณีที่เป็นการบันทึก serial ที่ได้ขายไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะใช้ระบบก็สามารถที่จะบันทึกลูกค้า เข้าไปได้เลยนะคะ พนักงานขายเป็นใครนะคะ สามารถที่จะมาบันทึกข้อมูล ในช่องส่วนนี้ได้เลยนะคะ เอกสารขายนะคะ ลงทะเบียนวันที่ลงทะเบียนในวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือขายไปวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ลงทะเบียนแล้วมีเอกสารการรับประกันอะไรครบไหมนะคะ การรับประกันกี่ปีนะคะ ซึ่งการรับประกันเนี่ยก็ต้องไปเพิ่มข้อมูลก่อนหน้าแล้วนะคะ ในระบบว่า มีการรับประกันรูปแบบไหนบ้างนะคะ ค่าบำรุงรักษาต่อปีมีไหมนะคะ หมดประกันครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่ หมดประกันครั้งที่สองเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งบางทีนะคะ บางสินค้าบางรายการอาจจะมีการกำหนดหมดประกันครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เช่น หมดประกันครั้งที่หนึ่งคือฟรีทั้งค่าซ่อมและค่าสินค้าที่นำมาซ่อมนะคะ พวกอะไหล่เป็นต้นนะคะ แต่หมดประกันครั้งที่สองอาจจะฟรีค่าซ่อมแต่ว่าคิดค่า อุปกรณ์ที่นำมาซ่อมนะคะ ชิ้นส่วนที่นำมาซ่อมก็ สามารถที่จะมากำหนดในส่วน ของหมดประกันหนึ่งหมดประกันสองได้นะคะ แต่หากมีแค่ประกัน ประกันแบบรูปแบบบทประกันหนึ่งเท่านั้นก็กำหนดตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหมายเหตุไหมนะคะ มาใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ ในส่วนของ ฟอร์มทะเบียนหมายเลขสินค้านะคะ แต่หากเป็นการลงทะเบียนที่ เพิ่งซื้อเข้ามานะคะ ก็ให้ไปใช้ฟอร์มซื้อซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ทำการ ลงทะเบียนในหน้าของซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใช้ในฟอร์มนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นสำหรับ เป็นสินค้าที่เคยขายไปก่อนหน้าที่จะใช้ระบบนะคะ ก็หรือว่าไม่สามารถที่จะจำเอกสารซื้อวันที่ต่างๆได้แล้วก็มาบันทึกในหน้านี้นะคะ พอบันทึกข้อมูลเสร็จก็กดบันทึกนะคะ เวลาขายนะคะ ก็ให้จำหมายเลขของ serial ไว้นะคะ ถ้าเป็น ตรงนี้จะเป็นแยกตามประเภทนะคะ เช่นสมมุติว่าตะกี้เรา เราจะทำการขายเครื่องนี้นะคะ เป็น โนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ นะคะ รหัสสินค้า สามสามหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวที่ขายก็คือ serial สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะคะ เวลาขายนะคะ ก็เข้าไปที่เมนูขายปกตินะคะ อาจจะเป็นขายเชื่อหรือขายสดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ในเมนูนั้นได้เลยนะคะ เช่นเป็นฟอร์มของ ขายสดนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ขายสดนะคะ ทำตามขั้นตอนการขายสดได้เลยนะคะ ช่องบาร์โค้ดให้ใส่ รหัสของ serial ตัวนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ enter เข้าไปนะคะ ระบบก็จะทราบนะคะว่ารหัสรายการนี้เป็นรหัสของสินค้าตัวไหนนะคะ ให้ทำหนึ่งบิลนะคะ ต่อต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง serial นะคะ อันนี้ อ่า ขออภัยค่ะ ก็คือทำ serial หนึ่งเนี่ย ก็คือใส่จำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าสามารถขายได้หลายเครื่องนะคะ ถ้ามีเครื่องอื่นอีกก็ใส่รหัส รายการอื่นๆเข้าไปอีกนะคะ เช่น ตอนนั้นมีการลงทะเบียน สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด นะคะ ก็ enter ไป อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าคนละตัวกันแล้วนะคะ เวลาขายก็สามารถทำการขายเข้าไปได้เลยตามปกติ แล้วก็ชำระเงินนะคะ รับเงินสดมาเท่าไหร่นะคะ เสร็จพิมพ์ใบเสร็จออกมานะคะ ซึ่งรูปแบบใบเสร็จก็ สามารถกำหนดได้อยู่แล้วนะคะ ว่าเอาเป็นขนาดอะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติขายไปเสร็จแล้วเราสามารถที่จะไป ลงเกี่ยวกับรายละเอียดของการรับประกันนะคะ ได้ที่ เมนูบริการซ่อมนะคะ ลงทะเบียนประกันสินค้านะคะ ในส่วนนี้สามารถค้นหานะคะ หมายเลข serial ที่ เราได้ทำการขายไปแล้วนะคะ เช่น ตะกี้เราทำการขาย serial สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ คีย์เลขบางส่วนเข้าไปนะคะ ก็คือตัวนี้ที่เราขายออกไป กดคลิกโอเคขึ้นมาก็จะแสดงตรงนี้เราสามารถกดแก้ไขนะคะ เลือกการรับประกันนะคะ ว่าเป็นกี่ปีนะคะ มีค่าบำรุงรักษาต่อปีไหมนะคะ หมดประกันหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ก็ สามารถมากำหนดได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น หมดประกันหนึ่งก็น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่าก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ มีหมายเหตุไหมนะคะ ตะกี้ลูกค้าที่ซื้อจะเป็นลูกค้าทั่วไป แต่ว่าปกติแล้วก็คือเราต้องเลือกลูกค้าที่ซื้อก่อน นะคะ เวลาทำการซื้อถ้าเป็นพวก สินค้าที่ต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ก็ไม่ควรที่ใช้ลูกค้าทั่วไปนะคะ ตะกี้ก็ต้องเลือกลูกค้าก่อนนะคะ เป็นลูกค้าชื่อคุณอะไร ซึ่งได้ทำการไปบันทึกประวัติเอาไว้แล้วในเมนูบุคคลนะคะ อืม ตรงนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการขายแล้วก็การลงทะเบียนสินค้านะคะ ก็กดบันทึกเมื่อเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ